สวัสดีครับพบกับช่อง แอร์ Channel ครับ วันนี้ครับพามาชมพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ตื้อครับ อัจฉระธรรมโมครับ ณ วัดบ้านข่าครับผม อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับ ใน
นี่ครับบริเวณด้านหน้าพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ตื้อครับ อัจฉรธรรมโมครับผม สวยงามมากครับบริเวณทางเข้าครับผมด้านหน้าครับ เมื่อเราเดิน มาถึงบริเวณชั้นสองครับ จะเห็นรูปเหมือนหลวงปู่ตื้อครับผม หุ่นขี้ผึ้งครับ ตั้งอยู่ใจกลางครับ เด่นสง่าครับผมสักการะกราบไหว้ครับผม รูปเหมือนหลวงปู่ตื้อครับ
พี่เธอ เรียนรุ่นแรก พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ตื้อครับ นี่ครับเหรียญ อัฐบริขารของหลวงปู่ครับนี่ นี่ ชมอัฐบริขารก่อนครับอัฐบริขาร ของหลวงปู่ ยาม อือหือ นี่ ครับอัฐบริขารของหลวงปู่ครับเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ นี่ อืม อืมวัตถุมงคลครับของหลวงปู่ สมเด็จน่าจะเป็นรุ่นจงอางออกศึกนะเนี่ยสมเด็จนี่ครับ อืม อัฐนะครับหลวงปู่ อืม หลวงปู่ตื้ออัจฉรธรรมโมครับ อืม นะครับเหรียญตั้งแต่ เหรียญ แต่รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นสามนะเหรียญนี่อ่า ออก ออกเชียงใหม่ครับ ออกเชียงใหม่วัตถุมงคลของหลวงปู่รุ่นแรกๆออกที่เชียงใหม่ครับ วัดป่าธรรมอะไรวิเวการามนี่ครับถ้าจำจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ ตอนนี้ วัตถุมงคลปีสองห้าหนึ่งศูนย์ครับ เหรียญสองห้าหนึ่งหนึ่งครับนี่นี่ โอ้โห สองห้าหนึ่งสามคือเหรียญหน้าวัวครับอ่ะ นี่ รูปเหมือนปั้มรูปเหมือนปั้มรุ่นแรกครับปีหนึ่งสี่ครับหลวงปู่ตื้อ แหนบ แหนบปีหนึ่งหก แหนบปีหนึ่งหกปีหนึ่งหก ปีหนึ่งหกครับแหนบนะ แหนบอีกแหนบแหนบเห็นมีสองรุ่นสามรุ่นนั่นแหนบครับ เหรียญปีหนึ่งหกเหรียญนี้ อันนี้พระผง พระผงจันลอยปีหนึ่งหกเหมือนกัน นี่ นี่ครับ พระผงสี่เหลี่ยมเนี่ยโห รุ่นนี้แพงรุ่นนี้แพง รุ่นนี้หายากด้วย นี่ฮะเหรียญ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นหกนะครับเหรียญ อ่าเหรียญใบเสมา นี่ อันนี้ประมาณปีหนึ่งเจ็ดนะเหรียญนี้ นี่โอ้โหเหรียญเขาเหรียญตู้ไปรษณีย์ครับที่เขาเล่นกันนี่ นี่พระ พระผงคำเข้าหลวงปู่ตื้อครับนี่ นางผ่าน โอ้รูปหล่อรุ่นแรกครับรูปหล่อรุ่นแรกปีสองห้าหนึ่งเจ็ด โคตรแพงนะครับเหรียญนี้ นี่ อืม ครับเป็นอีกเหรียญ อืมพระผงหันข้าง อืม หันข้างสองห้าหนึ่งเจ็ดเหมือนกันครับ หายากครับหายาก เกียร์เยอะ นี่ พระผงครับรุ่นพิเศษ แหนบอีกหนึ่งแหนบอีกรุ่นหนึ่งครับเนี่ยแหนบนี่ นี่สองห้าหนึ่งเจ็ด นี่เรียน งานพุทธพัทสีมาครับออกที่อากาศอำนวย ครับเหรียญเนี่ย เหรียญสองห้าหนึ่งเจ็ดสวยครับเด่งกลม อือหือ นี่ เหรียญใบโพลูกเหมือนใบโพสวยครับ หนึ่งเจ็ด ให้ เหรียญมะละกอครับโรเบเตอร์ สวยๆครับ พิพิธภัณฑ์ มาชม นี่ฮะ รูปเมืองหุ่นขี้ผึ้งครับ หลวงปู่ รูปเมืองหุ่นขี้ผึ้งครับหลวงปู่นี่ ตรงกลางไว้สักการะไว้สักการะครับ นี่รูปเหมือน
ปรับแสงเอา โอ้ เจ้าบัง
นี่ รูปเหมือน
แล้วมันสร้าง
นี่
ไม่อย่างไร โอ้สาธุ อ๋อเส้นพระเกศา
ตรงนี้ห้าสมโต นี่ครับ มีรูปหลวงปู่แหวน สหายธรรมครับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้อ วันนี้นะนี่ครับ ขอดู อ๋อเส้นพระเกศานะครับพยายามนะครับ หลวงตาพันอ๋อ
มี inspiration มาจาก
นี่
ภาษาของ
อ๋อ พระธาตุครับผมโอ้ ชมแล้วครับภายใน แล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ช่อง แอร์ Channel ครับผม แอร์ Channel ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ